ปอ แม่ขอยืมเงินสองพันสิ คือ รถขายของของแม่เสีย ยางก็แตก โซ่ก็พัง เออแถมยังต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยอ่ะ
เอาอีกแล้ว มาถึงบ้านก็มีแต่เรื่องเงิน ถ้าไม่ให้ก็โดนว่าอีก ได้ค่ะแม่ หนูโอนให้แล้วนะคะ
จ้ะ ขอบใจนะ แม่ไปละ
ปอ แม่ขอยืมเงินสองพันอ่ะ จะไปจ่ายค่าไฟค้างจ่ายเข้ามาสองเดือนแล้วหรือถ้าไม่จ่ายเขาจะมาตัดไฟ
อีกแล้วเหรอ เมื่อสี่วันก่อนแม่คุณก็เพิ่งมาขอยืมไปสองพัน
แล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะถ้าไม่จ่ายแล้วเขามาตัดไฟแม่ผมจะอยู่ยังไง
โอนไปแล้วนะ
อืม เดี๋ยวทักบอกแม่ให้
คอม ทำไมเดือนนี้คุณโอนให้ฉันแค่ห้าพัน เงินไปไหนหมด
จ่ายค่าบ้านแม่สามพันค่าน้ำค่าไฟพันกว่า ใช้หนี้ให้แม่อีกสองพันค่ารถสามพันก็เหลือแค่นั้นแหละ
แม่คุณก็มีรายได้ บ้านแม่คุณก็อยู่กันตั้งหลายคน ทำไมไม่ช่วยกันออกค่าเช่าบ้านเองบ้าง
จะรู้ไหมล่ะ
เงินเดือนคุณออกคุณก็จ่ายให้บ้านแม่หมด คุณให้ฉันมาแค่ห้าพัน จ่ายค่าเช่าคอนโดมันก็หมดแล้ว แล้วค่าใช้ค่าอยู่ ค่าน้ำค่าไฟล่ะ ฉันต้องรับผิดชอบคนเดียวเหรอ
ก็เขาเป็นแม่ผมครอบครัวผมเขาเดือดร้อนผมก็ต้องช่วยสิคุณมีน้ำใจบ้างนะ
แล้วฉันล่ะ ไม่ใช่ครอบครัวคุณเหรอ ฉันต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เหลือทุกเดือน เงินคุณไม่พอใช้ คุณก็มาขอฉัน แม่คุณไม่มีเงิน แม่คุณก็มาขอยืมฉัน แถมยังไม่เคยได้คืนเลย คุณเคยคิดถึงฉันบ้างไหม
โอ้ยพูดมากน่ารำคาญว่ะคุณนี่น่าเงินจริง วันๆพูดถึงแต่เรื่องเงิน เออ
คอม ปอ แม่ยืมเงินพันหนึ่งสิ
ครับแม่ ปอโอนให้แม่ก่อนดิ
ฉันไม่มีแล้ว เหลือเงินแค่พอใช้ถึงสิ้นเดือน ถ้าให้แม่คุณไป เราก็จะไม่พอใช้
ก็ให้ไปก่อนเราก็ไปหาทีหลัง
แล้วทำไมคุณต้องหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเอง เดือนนี้ฉันก็ให้แม่คุณยืมไปเยอะแล้วนะ
ก็แม่ผมมาขอผมก็ต้องให้ดี
พอพอพอไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ คอมแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาที่เงินเดือนออกให้เก็บไว้บ้างไม่ใช่ให้เมียจนหมด เวลาจะใช้เวลาจะขอเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แม่รู้ไหมคะ เงินเดือนคอมแต่ละเดือนเหลือเท่าไหร่ เหลือแค่พอจ่ายค่าเช่าคอนโด ค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ากินค่าอยู่ก็หนูนี่แหละเป็นคนจ่าย ยังไม่รวมที่แม่มาขอยืมอีกเดือนละหลายๆรอบ
พูดแบบนี้หาว่าแม่เป็นตัวปัญหาอย่างนั้นเหรอ ดูดูสิดูมันพูด แม่ยอมไม่ได้หรอกนะ
ปอนี่คุณ
หุบปากไปเลยนะ ฉันทนให้พวกคุณเอาเปรียบฉันมานานแล้ว เลี้ยงคุณยังไม่พอ ยังต้องทนเลี้ยงแม่คุณอีก
ดูมันพูดสันดานที่แท้จริงมันโผล่มาแล้ว
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าคนที่ฉันแต่งงานด้วยจะเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ หนูจะบอกให้นะแม่ เงินเดือนมันทั้งเดือนนี้ไม่พอยาไส้มาเลย ถ้าไม่มีหนูช่วยนะ มันก็ไม่มีกินไม่มีใช้หรอก
แหมตอนแรกๆทำมาเป็นดีขอเท่าไหร่ก็ให้แต่พอตอนเนี้ยทำไมพูดจาหมาหมาแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ แรกๆหนูให้ แล้วก็ให้มาตลอด แต่คนรับกลับไม่เคยเกรงใจ ได้คืบจะเอาศอก ไม่รู้จักพอ คนให้ก็ท้อเป็นเหมือนกัน
ปอ คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดจาแบบนี้กับแม่ผมนะ
แล้วแม่คุณมีสิทธิ์อะไรมาต่อว่าฉัน ทั้งๆที่คุณกินอยู่กับฉัน แม่คุณก็จะคอยแต่จะขอยืมประจำ ยืมไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้คืน พอฉันไม่ให้กลับมาต่อว่าฉัน
คอมดูมันว่าแม่สิแม่ว่าคอมเลิกกับมันไปเถอะผู้หญิงแบบเนี้ยอยู่กับมันไปชีวิตลูกก็ไม่มีวันเจริญหรอก
เลิกก็เลิก เอาลูกชายแม่กลับไปได้เลย หนูต่างหากที่อยู่กับลูกชายแม่แล้วชีวิตหนูจะไม่มีวันเจริญ
แม่ว่าแล้วว่าอีเนี่ยนิสัยไม่ดีตอนนี้เชื่อแม่หรือยังฮะ ไปกลับบ้านเราดีกว่าแม่จะหาเมียดีๆกว่านี้ให้
ชีวิตคู่ไม่มีทางรอด ถ้าคนหนึ่งทุ่มเท แต่อีกคนเห็นแก่ตัว ครอบครัวไม่ได้สร้างด้วยเงิน แต่สร้างด้วยความรับผิดชอบร่วมกัน
ข้าวผัดจานนี้ใครเป็นคนทำ
ผมทำเองครับ
เดี๋ยวมึงลองชิมดูดิว่ามันแดกได้ไหมเนี่ย
ทำไมมันเค็มแบบนี้ครับ
ไหนมึงบอกมึงจบนอกมาไงข้าวผัดง่ายๆแค่เนี้ยมึงทำไม่เป็นเหรอวะ
แต่ตอนที่ผมทำเนี่ย ผมชิมดูแล้วนะครับมันไม่ได้เค็มแบบนี้
มึงหยุดพูดเลย มึงเป็นเชฟอ่ะมึงต้องรับผิดชอบกับอาหารที่มึงทำ มึงไปทำมาใหม่เลย
ครับ
เฮ้ย อืม ทำให้ได้อย่างนี้นะ
นัดเข้ามาเสร็จแล้วนะ
ครับ ใครเป็นคนเตรียมผักวันนี้
เอ่อผมเองครับ
มึงเห็นไหมว่ามีเศษดินอยู่เนี่ย
เป็นไปไม่ได้อะเชฟ เมื่อเช้านี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วดินมันจะมาจากไหนวะ
งั้นเดี๋ยวผมไปล้างให้ใหม่ก็ได้ครับ
เชฟ ลูกค้าไม่พอใจหนักมากเลยครับ ข้าวผัดที่เราทำออกไปอ่ะเค็มปีจะกินไม่ได้เลยครับเชฟ แถม ลูกค้าที่มากินเป็นอินฟูชื่อดังนะครับ เราต้องซวยแน่ๆเชฟ
เฮ้ย กูถามหน่อยเถอะมึงมาทำอะไรที่นี่วะ
ผมก็ เป็นเชฟไงครับ
มึงอยากเป็นเชฟมันเหรอ ข้าวผัดง่ายๆมึงทำไม่เป็นเลย ผักเนี่ยมึงก็ล้างไม่สะอาด ครัวกูมึงก็ทำเละเทะไปหมด นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่กูจะสุภาพกับมึงเนี่ย ออกจากที่นี่ไป กูบอกให้มึงออกไปไง มึงจะยืนบื้อทำไมเก็บดีวะ มึงจะมาเสนอหน้าทำไมวะ
ผมขอทำข้าวผัดอีกครั้งได้ไหมครับ แต่คราวนี้ ผมจะขอไปเสิร์ฟเอง ได้ข่าวว่า วันนี้เจ้านายจะมาที่ร้าน ผมอยากให้เจ้านายเนี่ย เป็นคนชิมเองแล้วก็ตัดสิน
เอาดิ กูก็จะทำด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าใครแพ้นะ ต้องโดนไล่ออก หั่นไหม อย่าเลื่อย กูบอกว่าอย่าเลื่อยไง หั่นไปหั่นไปจนกว่าจะได้ อย่าเลื่อย หั่นไป อืม จุด เอาอีกแค่นี้พอไหมล่ะ
มากเลยเชฟขุนชนะชัวร์ เจ้านายมาแล้ว สวัสดีครับ โหไม่ได้เจอกันตั้งนานเจ้านายสวยขึ้นมากเลยนะครับ
ยังปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ ว่าแต่เชฟขุนมีอะไรให้ฉันชิมเหรอ
อ๋อนี่แหละครับ
ข้าวผัดเนี่ยนะ ร้านฉันออกจะใหญ่โต เอาข้าวผัดมาเสิร์ฟให้ฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พอดีเชฟที่เข้ามาใหม่เขาอยากมาลองฝีมือกับเชฟขุน ก็เลยทำข้าวผัดมาให้เจ้านายชิม โดยไม่ต้องบอกว่าจานไหนเป็นของเชฟไหนครับ
อืม ก็ได้ งั้นเสร็จแล้วเนี่ย เอาอาหารมาเสิร์ฟให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับเจ้านาย เจ้านายชิมได้เลยครับ ได้นะครับเจ้านาย
จานนี้ ไม่ผ่านอ่ะ
หมายความว่าไงครับไม่ผ่านอ่ะ ผมเป็นเชฟมาตั้งหลายปีอ่ะก็แค่ข้าวผัดบ้านๆแบบเนี้ยมันจะไม่ผ่านได้ไง
ก็หมายความว่า จานนี้ อร่อยกว่าจานนี้ไง
แล้วไงครับอร่อยไปแล้วไง เพราะคนที่ทำจานเนี้ยเพิ่งไล่ลูกค้าชื่อดังของเราออกไป
เรื่องนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะนั่นเป็นคนของฉันเอง แต่ที่ฉันสงสัย ทำไมเชฟเก่งๆของร้านฉันถึงได้ลาออกไปกันหมด
คุณเจ้านายพูดเรื่องอะไรครับ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย
เชฟขุนครับ เมื่อกี้นี้เราตกลงกันว่าไงนะครับ ถ้าใครแพ้ ต้องโดนอะไร
แพ้แล้วไงวะ เชฟกระจอกกระจอกอย่างมึงอ่ะเทียบกับกูไม่ได้หรอก กูอ่ะเขี่ยมึงทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
นี่คือพี่ชายของฉัน นี่คุณผู้เป็นเชฟชื่อดังมาจากฮ่องกง เขาอาสามาจัดการปัญหาในครัวของร้านฉัน
จะบอกอะไรให้ฟังนะครับ ผมเนี่ยทนกับเชฟขุนมานานแล้วครับ เขาเนี่ยบังคับให้ผมเทน้ำปลาใส่อาหารของเชฟที่เข้ามาใหม่ครับ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงสารพัดสารเพเลยครับ ถ้าผมไม่ทำอ่ะเขาจะไล่ผมออกครับ
ไอ้นัท นี่มึงกล้าหักหลังกูเหรอวะ
เชฟคุณคะ ฉันไล่คุณออกค่ะ
ไล่ออกไล่ออกแล้วไงครับ คุณก็รู้ว่าระดับผมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ ผมไม่แคร์ร้านอาหารแบบนี้หรอก
เชฟขุนครับ คุณเป็นคนเก่งนะครับแต่คุณไม่ใช่คนดี คุณใช้ความเก่งของคุณเนี่ยในทางที่ผิด คุณเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน สำหรับที่นี่ คนดีกับคนเก่งเนี่ย ร้านเราเลือกคนดี ความเก่งมันฝึกฝนกันได้ แต่ความดีเนี่ย มันต้องมาจากจิตสำนึกของตัวเอง
ความดีในที่นี้ก็คือ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉวยโอกาส รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และที่สำคัญก็คือ มีจรรยาบรรณในอาชีพของตัวเอง
คุณไม่ต้องภูมิใจในความเก่งของตัวเองหรอกนะ เพราะถ้ามันไม่ทำให้คุณมีจิตสำนึกที่ดี และส่งผลดีกับคนรอบข้างได้ ที่นี่ไม่เหมาะกับคุณหรอก
นัดพาเชฟขุนออกไป
ไม่นะครับ เจ้านายครับ ผู้ผมขอโทษครับ เจ้านาย ผมขอโทษ
ดาว แต่งตัวสวยขนาดนี้ จะไปไหน
พี่คิว วันนี้ฝากพี่รับลูกแทนหนูหน่อยนะ หนูมีธุระนิดหน่อย
ธุระอะไร
ก็เจนน่ะสิพี่ เขาได้แฟนใหม่ เขาก็เลยชวนพวกฉันไปฉลอง
เจน เพื่อนของเธอที่เพิ่งหย่ากับผัว แล้วก็มีลูกติดนะนะ นี่ เพื่อนคนนี้เนี่ยนะ เปลี่ยนแฟนบ่อยยิ่งกว่าเสื้อผ้าอีก
โอ้ยพี่ซี พี่ไม่รู้อะไรซะละ แฟนใหม่ของเจนคนนี้นะรวยมากเลยจะบอกให้ เลี้ยงข้าวพวกฉันอะแทบทุกวันเลย และคืนนี้ก็ยังจะพาพวกฉันอะไปปาร์ตี้อีก
ดาว ดาวไม่ต้องไปเลยนะ ลูกชายเจนโตจนจะแต่งงานได้อยู่แล้ว ยังหาแฟนใหม่อยู่เลยอะไม่อายลูกบ้างเหรอ
พี่คิวทำไมพี่ถึงไม่ให้หนูไปอ่ะ หนูไปกินฟรีดื่มฟรีนะ ไม่ได้เสียสักบาท
ก็สถานภาพของดาวตอนนี้คือดาวมีครอบครัวแล้ว ถ้าดาวอยากกินอยากเที่ยวเนี่ย ดาวก็ชวนซีไป พี่ไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่ดาวกลับจะไปเที่ยวกับเจน เจนเขาใช้ชีวิตไปวันๆ กินเที่ยว หาแฟนใหม่ ใช้เงินอย่างเดียวเนี่ย พี่ว่านะสักวันครอบครัวของดาวเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากเจนหรอก
พี่จะไปรู้อะไร พี่ไม่เข้าใจเพื่อนหนูหรอก เจนเขาบอกฉันว่า ชีวิตของเขาตอนนี้ มีความสุขแล้วก็ happy มาก ฉันยังอิจฉาเขาเลย
นี่ดาว สิ่งที่ดาวเห็นหรือว่าได้ยินมาเนี่ย มันคือสิ่งที่เจนต้องการให้ดาวรับรู้ พี่จะบอกอะไรให้นะ คนที่เขามีความสุขจริงๆเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องพูดหรอก แต่ที่เขาพูดแบบนั้น ก็เพื่อปกปิดปมด้อย และก็ความเจ็บปวดของตัวเองไว้ข้างใน ชีวิตคู่ของเจนเนี่ย เขาล้มเหลว เขาก็ไม่อยากให้คนรอบข้างเนี่ย ได้ดีไปกว่าเขา เขาก็เลยใช้คำพูด เพื่อให้ชีวิตของดาวล้มเหลวเหมือนกับเขานั่นแหละ
พี่สิแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ดาวมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ดาวจำได้ไหม ครั้งก่อนที่ดาวทะเลาะกับพี่ไก่อะเพราะอะไร ดาวแพ้แมลงผื่นขึ้นเต็มตัว พี่ไก่เนี่ยเขากังวลมากเลยนะ เขาทำทุกอย่างหายามารักษาดาว เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ดาวกลับบอกว่าที่พี่ไก่ทำดีด้วยเนี่ยเพราะว่าลับหลังพี่ไก่ทำไม่ดี ก็เลยมาทำดีต่อหน้า แล้วเป็นไงล่ะ พี่ไก่โกรธเป็นอาทิตย์เลย
โอ๊ยพี่คิวก็เรื่องนี้มันก็ผ่านมานานแล้วพี่ยังจะเอามาพูดอยู่อีกทำไมอ่ะ
แล้วรู้ใช่ไหมว่าพี่ไก่เขาเป็นคนดีแค่ไหน ต่อไปถ้าจะพูดอะไรเนี่ยให้คิดก่อนพูด คู่ชีวิตของสามีภรรยาเนี่ยถ้าไม่มีความไว้ใจกันชีวิตคู่จะไปรอดได้ไง
อืม เออพี่ ฟังพี่พูดแบบนี้ฉันก็เพิ่งคิดได้ ก่อนหน้านี้ นาเพื่อนฉันน่ะก็เพิ่งหย่ากับสามีไปก็เพราะมีเจนนี่แหละคอยยุแยงตะแคงรั่วคอยล้างสมองพวกฉันแล้วก็บอกพวกฉันว่าอย่าใช้ชีวิตแบบผู้หญิงสามวอ
อะไรคือผู้หญิงสามวอ
อืม
วนเวียนอยู่กับผัว วนเวียนอยู่กับลูกวนเวียนอยู่กับในครัวนะพี่
ไร้สาระน่ะ เป็นผัวเมียกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ผัวหาเงินเข้าบ้านมาเลี้ยงดูครอบครัวส่วนเมียก็ต้องดูแลบ้านให้น่าอยู่ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าครอบครัวที่มีความสุข
ก็นั่นแหละพี่ นี่นะเจนอะบอกกับนาว่าอย่าหย่าไปเถอะกลัวอะไร ผู้ชายมีเป็นร้อย แม่ม่ายลูกติดอะฮอตจะตายไป นามันก็เลยเชื่อแล้วก็หย่ากับสามีมันไปอะพี่
แล้วตอนนี้เนี่ยนาเป็นไงบ้าง
<laughs> จะเป็นไงได้เหรอพี่ตอนนี้นะคนที่เข้ามาจีบมันอะก็มีแต่ตาเฒ่าหัวงอกตาแก่หัวงู และอีกอย่าง สามีเก่าเขาก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วจะกลับไปหาก็ไม่ทันแล้วนะสิ
เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าพี่เนี่ยไม่อยากให้ดาวน่ะคบเพื่อนนะ แต่ดาวต้องรู้จักแยกแยะรู้จักวางตัว ไม่ใช่ก็เอออตามเขาไปหมดนะ เพื่อนแบบเจนเนี่ย ห่างไว้ดีที่สุด
นี่ ชีวิตแบบเราตอนนี้เนี่ยนะมันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครกินเก่งใครเที่ยวเก่ง คนที่เก่งเนี่ย คือคนที่สามารถทำให้ครอบครัวอยู่รอด แล้วก็มีความสุข คนแบบนี้สิ ถึงจะน่าชื่นชมและก็น่านับถือ ดาว ถ้าเกิดว่าดาวยังหลงแสงสี ต่อไปอ่ะ ดาวก็จะไม่เหลือใครเลยนะ
ซีพูดถูกนะ ถ้าเกิดว่าดาวมีเรื่องอะไรเนี่ย ปรึกษาซีได้เลย
ขอบคุณพวกพี่ทั้งสองคนมากเลยนะ ที่คอยเตือนสติฉันอะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ เดี๋ยวจะได้กินข้าวพร้อมกัน
ค่ะ